ผมขอพิสูจน์ตัวเองโดยการระเบิดหัวไอเคครับถ้าผมตายก็แปลว่าไอเคเป็นคนดีถ้าไอเคตายไอเคคนเลวดีไหม
เพื่ออะไรไม่เป็นละคนดีอะ ใจร้าวมือเลย
มึงก็แหละเป็น
มึงโบยครับมึงโบยครับ
มึงอะแทงตูดไอ้ส้มกู
ไอ้ส้มไหนไม่ได้แทงไม่ได้
ไอ้เล็กเนี่ย มึงก็
โอ้ย
ทำ
แทงมึงก็แทงแล้วมึงก็โดดลงท่อ
เธอเจ็บจี๊ดเลย
กูโหวตและกูโหวตโดยชอบทำโบยกู
นะ
กูก็โหวตมึงนี่แหละ
กระสุนเน็ตนัดเนี้ยผมเก็บไว้ให้กับคนที่ใช่ครับแล้วคนที่ใช่ของกูอ่ะอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ อย่ากดนั่นไง จอห์นสโนนี่ต้องกดฆ่าแล้วจะกดทำไมเนี่ย
เอ่อ
ว่าไงจ๊ะพี่จอห์นสโนว์
เมื่อกี้ JAIRAW บอกว่า JAIRAW เป็นอะไรนะเป็นตำรวจเหรอ
100,000อวกาศเอกอะไรของมันไม่รู้ครับนะครับ
ผมขอ
ฆ่าแล้วจอห์นสโน
ออกกฎหมายยิงคนที่ปลอมตัวแล้วไม่โดนกฎหมายลงโทษครับ
ใครวะ
ถ้าพี่พิสูจน์ได้จะโกรธไหม
อย่าพี่อย่าเลยพี่เราไปพูดเดียวกันพี่ใจเย็นก่อน
ต้องของอย่างนี้มันต้องมีหลักฐานนะมันต้องพิสูจน์เว้ย
เออใช่พูด
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ลอยๆใครจะเชื่อล่ะ
ผมขอพิสูจน์ตัวเองโดยการระเบิดหัวไอเคครับถ้าผมตายก็แปลว่าไอเคเป็นคนดีถ้าไอเคตายไอเคคนเลวดีไหม
เพื่ออะไร
ทำไมคุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอครับ
ถ้ายิงผิดนี่ตายคู่หรือตายเดียวนะ
กูไม่ได้มั่นใจในตัวเองแต่กู
ตายเดียว ตายเดียว
ตายเดียวตายเดียว
ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตกู
ให้ไปสุดให้ไปสุด
อ่ะไหนใครเห็นด้วยกด skip ครับผมต้องการเสียงมติประชาชน skip เยอะผมจะไปยิงหัวไอเคเดี๋ยวนี้
อ่ะ งั้นผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนจะรอยิงหัวผมนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะจบเกมนี้แบบทันทีนะครับทุกคนโหวตที่ไอ้ไม้ครับจบเลยครับ
มันจะจบได้ยังไงครับผมเป็นตำรวจ
ไม่รู้กูโหวตละ
ไอ้เคเป็นคนดีมากลัวอะไรอ่ะ
กูเป็นคนดีแต่ว่ากูไม่ชอบหน้ามึงอ่ะมีอะไรบ้างไหม
เออคนดีอย่ากลัวดิ
กูเป็นคนดีที่ไม่ชอบหน้ามึงอ่ะแล้วกูโหวตแล้ว
ตอนนี้มี
ได้ได้ได้
ไอ้หรือ
กูโหวต
มาดู
เปล่า
เป็นชอบเป็นชอบ
ประชามติ
ครับผม
เอ อเห็นบทเห็นชอบนะ
เห็นชอบ
มามึงมา ไม่ผมจะไม่ให้ทายาทมันแต่ผมจะฆ่ามัน มึงหากูให้เจอแล้วมึงก็โดนกูฆ่าซะ
ไอ้สสตัวร้ายมึงอยู่ไหนไอ้มึงอยู่ไหนมึงบอกมาสิว่ามึงอยู่ไหนไอ้
กูไม่หลบกูไม่หนีอยู่แล้ว อยู่ไหนวะ มึงไปไหนวะ
ต้องติดกัน
ไอ้เชี่ยเอ้ยกดไม่ทันไอ้สัตว์ แล้วไรเดนไม่จะเดินวนไปวนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออไอ้ย่าเป็น
เกะกะเลย
ไอ้เคเป็นจริงด้วย
จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือกูจะปาดใจแล้ว
สสเพื่อประชาชน
เดินไปเดินมาทำไมวะ
เชี่ย ตำรวจใจร้าว
สสแล้วสสแล้ว
ครับการเห็นชอบครับผมเห็นชอบครับ JAIRAW
คือ
เห็นชอบครับ
เห็นชอบ เห็นชอบอย่าง
ถือว่าเห็นชอบไหม
เจ้า
ยิ่งครับ
ครับ
เหี้ยคือกู
ไม่มีคนตาย
กำลังจะปาดอยู่แล้วแล้วไรเดนแม่งเดินมาแบบไอ้เหี้ยกูกลัวแบบพอกูปาดไรเดนไปแล้วแม่งติด
เห็นชอบมากค่ะ
cooldown ไอ้เหี้ย
ไอเคมึงรู้ไว้ว่าทำไมมึงแพ้
เกะกะเลย
เพราะคุณธรรมย่อมชนะเสมอมึงจำไว้
ไม่กูไม่จำ กูบอกเลยว่าถ้าไรเดนไม่อยู่ตรงนั้นคนที่ตายคือมึงแล้ว เดินเบียดมีดกู
โชคมันไม่เข้าข้างคนช่วยยังไงล่ะ
แม่งเป็นโจ๊กเกอร์ก็ไปกวนตีนที่อื่นจะไปยุ่งอะไรตรงนี้วะ กูสาแบบว่าไอ้แรมตันบอกกันนะว่าอยู่แอดมินอยู่คาเฟ่กูไม่หนีด้วยกู
ไอ้เหี้ยอย่างฮา
เห็นแล้ว
รอแม่งเดินมา
รอชักปอมแล้ว
กูรอแล้วอ่ะไอ้แค่คนวิ่งมาเดินเป็นไรเดน เอ้ย โดนกูแน่แล้วตัวนี้ทำหาอะไรได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า ไม่เป็นละคนดีอ่ะ ใจร้าวอยู่ไหน เป้าหมายกูชัดเจนมากกูบอกเลย
เฮ้ย
ศพแรกผ่านไป
ไอเด็ก
เอ้า
ศพสองศพ
เอ้าเดี๋ยวสสลาว
ไม่น่าใช่ศพแรก
สสเป็นไรตายอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ย
สสลาวแอบอยู่คอมมูนี่
เอ้ยทำไมต้องไปแอบอ่ะมีความผิดหรือเปล่า คนไม่มีความผิดมันจะไปแอบทำไมวะ
ไอ้ผมเห็นสสลาวแอบอยู่คอมมูเมื่อประมาณ
ท่านประธานครับผมขอยกมือครับผมเจ้าซิมครับเห็นพี่เบนซ์สแกนตัวอยู่สับคาที่สแกนเลยครับ
พี่เบนซ์เขาไม่ได้สแกนหนูนึกว่าพี่รู้ซะอีกพี่เบนซ์เขาเป็น
จริงเหรอ
เป็นไร
พี่รู้ก็ใครเดินมาเจอพี่เบนซ์ก่อนล่ะพี่เบนซ์เขายืนอยู่ตรงศพอะ
ไม่แล้วเจ้าซิมเป็นอะไรทำไมเจ้าซิมฆ่าเป็นได้
ซิมบอกซิมก็ตาย
โอ้พูดขนาดนี้
ไม่บอกก็ตายสภาพเนี่ยเหรอ
กูเป็น Night Jester กูยิงเลย ไปจัดการ Night Jester
ไม่ใช่คืออย่างนี้เว้ยกูเดินไปที่สแกนมีศพหนึ่งแล้วกูเลยสแกนก่อนแล้วกูว่าสแกนกับฟารินแล้วทีเนี้ยเจ้าซิมเดินจากไหนไม่รู้ก็ตามพี่เบนซ์เลย
ฮะพี่สแกนด้วยเหรอ
ก่อนหน้านี้มันมีศพพี่ไรเดนอยู่ข้างๆไง
ใช่
จริงเหรอทำไมหนูไม่เห็นนะ
จริงสิ
แน่นะ
ทำไมหนูไม่
ไม่มัวหน้าคนอวดดีงั้นพี่ไป
ใครมีคุณธรรมว่ายิงสอสอชั่วไปแล้วหนึ่งคนเนี่ย
จริงครับ
ผมว่าตำรวจเป็นคนจริงนะไอ้สอสอชั่วที่มันตายในห้องคอมมูอะ
มันเป็นเรื่องที่ผาย
มันอุตส่าห์แอบ
ทำไมคนดีต้องแอบครับ ถ้าเป็นคนดีมันต้องเปิดเผยตัวตนไม่ใช่ไปแอบมันคนชั่ว
ต้องเปิดเผย
ใช่ไหม
คนชั่วเท่านั้นแหละที่จะแอบหางจุดตูดอยู่ในรูจริงๆตอนนี้ก็หมดวาระแล้วนะเรามันเรียกได้ว่าเรามันไม่ต้องทำอะไรแล้วอะคือหมดหน้าที่ของเราแล้วอะอย่างน้อยก็ได้หัวใจร้าวไปแล้ว เอาอีกสักตัวแล้วกัน ทำการทำงานบ้างไม่ใช่เดินไปเดินมา
แม่เร็วจริงๆนะมึงนี่
ไอ้เหี้ย
ทำไมคนเลวยังไม่ตายวะ
ทำไมตายกันเร็วมา
เกือบไม่ทันแต่บังเอิญว่าทันนะ
คน
ว่าไงครับสสเขียว
ว่ามาครับ
ไอ้สามง่ามมึงเนี่ยแทงตูดไอ้เล็กใช่ไหมเมื่อกี้
คือ 39
ฮะ
พี่แรมเขาดูกล้อง
ไม่ใช่นะผมดูกล้องอยู่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แสดงว่ามี morphing ใช่ไหมที่ไหนเนี่ย
ห้องเมสเบย์
แต่คนชื่อว่าแม่อยากแพตตี้เดินเข้าไปในห้องกล้องไอเดินเข้าไปในห้อง med bay จริงครับผม confirm ฮะแล้วคุณอยู่ไหนฮะทำไมผมเห็นไหมคุณไม่เห็นเอ้ยผมเห็นคุณเดินเข้าห้องนะ
ผมอยู่ในท่อยังไงล่ะ
ทำไมพี่ถึงลงท่อได้ฮะ
อ๋อมีอาชีพพิเศษนะเขาจ้างมา
เจ้าซิมไป
แดงอะ
ไปสแกนสักหน่อยเด้
เหรอ
ไปสแกนสักหน่อยเดี๋ยวว่าจริงเปล่า
แต่ผมเห็นไอ้เขียวเดินเข้า
ไม่มี quest
แสดงว่าอยู่ในท่อจริง
ไม่ใช่ไปเซฟสแกนหมายถึงว่าไปสแกนความบริสุทธิ์อะสักหนึ่งนัดดิเจ้าซิมเราก็บอกไปเถอะว่าเราเป็นตำรวจอะได้เลย
แต่ ไอ้เขียวเป็นเขียวไม่น่า report
พี่ซิมเข้าไปห้องไฟแล้วไปโผล่ med bay หรือเปล่า
ถ้าซิมเป็นตำรวจแล้ว
เจ้าซิมเป็นตำรวจอะ
เอาเดี๋ยว
ผมเป็น crewmate
แล้วอเล็กหายไปไหนเจ้าซิมเดินอยู่กับอเล็กใช่เหรอ
พี่อเล็กเขาเดินหนีออกไปอ่ะ
ฟา
ซิมเป็นตำรวจใช่ไหม
แล้วเขาก็ไปโดนพี่เค
ถ้าซิมเป็นตำรวจซิมต้องลองปาดสักหนึ่งนัดนะ
เออปาดไอ้แรมไป
ไม่งั้น
ไม่ปาดต้องปาดเขียวนะ
ใจร้าวที่ห้องคอมมูเหรอ
ไม่ใช่
เขียวไอ้เขียวโบ้ยนะ
ถ้าซิมเป็นตำรวจจริงซิมให้ดูหน่อยเพราะว่าคนที่เป็นตำรวจจริงๆอ่ะเขารู้อยู่แก่ใจเว้ย
ทำไมคนชั่วไม่ตายวะ
ก็ตายไปแล้วนี่มึงอ่ะ แล้วซิมเป็นตำรวจกูปาดเจ้าซิมทิ้งแม่งแล้วเรายึดอาชีพตำรวจมาแทนเราเดินผ่านเจ้าซิมแล้วตอนนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่า cooldown ตำรวจมันไวกว่า นี่ไง
นั่น
นั่นตำรวจตัวปลอมครับ
รู้ได้ไง
กูเป็นตำรวจอ่ะเจ้าซิมแม่ง fake ผมเป็นตำรวจแล้วผมก็ปาดใจร้าวผมเป็นคนปาดใจร้าวเนี่ยเว็บแรกแล้ว
ใจร้าวนี่เอง
ใช่เพราะว่ามันอ่ะมันรู้ว่าผมมันจะเอามันแน่ถ้าหากว่าผมมีอาชีพที่สามารถฆ่าได้แล้วผมก็เป็นตำรวจแล้วผมก็เลยหมั่นไส้แม่งปาดแม่งเลยผมกะเอาตัวเข้าแรงไงแล้วใจร้าวเป็นคนชั่วผมก็เลยไม่ตายแล้วเจ้าซิมบอกว่าเจ้าซิมเป็นตำรวจผมก็เลยบอกว่าเจ้าซิมถ้าเจ้าซิมเป็นตำรวจจริงอ่ะเจ้าซิมไปยิงเด็แต่ผมรู้ไงว่าคนที่เป็นตำรวจจริงๆอ่ะไม่ใช่เจ้าซิมแต่คือผมเอง เจ้าซิม fake news ครับ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ครับเพราะแล้วเมื่อกี้เจ้าซิมกำลังพยายามปกป้องใครวะ
ถ้างั้นถ้าเกิดไอเคพูดจริงไอเคก็เป็นตำรวจจริงแต่ถ้าไอเคพูดไม่จริงไอเคก็เป็นกับจอห์นสโนว์ครับ
มึงก็แหละเป็น
มึงโบ้ยครับมึงโบ้ยครับ
มึงแทงตูดไอ้ส้มกู
ไอ้ส้มไหนไม่ได้แทงไม่ได้แทง
มึงแทงมึงก็โดนท่อ
กูโหวตและกูโหวตโดยชอบทำโบ้ยกู
กูก็โหวตมึงนี่แหละ
โอ้โหไม่รู้กูช่วยด้วยอ่ะกูช่วยผู้ผดุงความยุติธรรมครับผมเป็นฝ่ายดีครับ
ชัดเลยชัดเลยถ้าอย่างเงี้ยชัดเลย พี่จอนผมรู้แล้วว่าพี่บริสุทธิ์เหี้ยแต่ว่าแม่งจับมือกันแล้วอย่างเงี้ยชัดเลย โอเคฟารินสวาปเปอร์โอเค ไม่มีตรงไหนแล้ว
ไม่มีประโยชน์ด้วย ตัวเปิดกู
พี่มันเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
ไอ้แล้วมึงนับ1 ถึง 3อ่ะ
บอกกินผักหน่อยได้ไหมช่วงนี้ไม่ได้กินผัก
อย่าเลย ผักไม่อร่อยหนูขอทำ quest ก่อนได้ป่ะหนูขอทำ quest หนูขอทำ quest
ได้รอ
สอง quest สอง quest สอง quest เอ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
สสเคว่าไง
จากการที่ผมเป็นฝ่ายดีนั้นนะผมว่านะ
ว่านายอ่ะจะเล่นตุกติกหรือเปล่า
ผมว่านะ
มีตั้งสองคนอะนะ
ผมไม่ชอบคนที่แตกต่างกับพวกว่ะคุณเริ่มตัน
บวชตามมติ
เอางี้แล้วกัน ผมจะมติโดยการแบบว่ากาชาแล้วกันนะอ่ะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ไอแอนเจอรี่จักกะจี้หัวใจไอแอนตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้โอเคครับช่วยไม่ได้นะ
เย็นนะตั้ง
ต้องตายเพราะอย่างนี้เหรอวะเกือบชนะพี่บอล
นาน
เกือบแล้วพี่
ไม่เคมันกลัวปากตัวมันแพ้มันกลัว
ไอ้เหี้ยกูนับแล้วมันลงจริงๆโอ้กูไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องที่จะสู้นะมึงแพ้แน่กูบอกเลย
Bounty Hunter ครับ
Bounty Hunter ไอ้เหี้ย
ว้า
ไม่แต่เคมึงรู้ว่ามึงตอแหลมากอะ
กูไม่รู้
ตอนมึงขโมย
กูไม่รู้
มึงตอแหลอะ
โหเธอหวานเจี๊ยบแอบไว้หัวทุกหัวต้นเลยล่ะครับ
กูยืนมอบแล้วมันพาอะไรแม่งมีคนมาส่องให้ก่อนด้วยไอ้เหี้ย
ไข่เปียกเลยนะไอ้เหี้ยอยู่ในซ่อง